อาจารย์สอนดีครับอาหารก็อร่อยครับ
ทุกคนก็น่ารักค่ะ อาจารย์ทุกคนสอนเข้าใจง่ายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ NACHAJAN นะคะ วันนี้ก็จบกับที่รุ่น 4 นะคะ เป็นอาหารไทย 90 ชั่วโมงนะคะ เรียนเพื่อเตรียมตัวสอบทดสอบผู้ทดสอบอาหารไทย เพื่อสำหรับไปต่างประเทศนะคะ ต้องถามบรรยากาศการเรียนนะคะ นักเรียนส่วนหนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างคะ
อาจารย์สอนดีครับอาหารก็อร่อยครับทำตามสูตรมาตรฐานครับ
ก็ทุกคนก็น่ารักค่ะ อาจารย์ทุกคนสอนเข้าใจง่ายค่ะ
มีความสุขกับการเรียนนะคะ <laughs> คือเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มารู้จักกับเพื่อนๆ แล้วก็ครูด้วยอะค่ะ ดีใจค่ะ ที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ
ก็บรรยากาศเป็นกันเองมากครับ สนุกมากเลยครับ
เด็กๆของเรานะคะจะค่อยๆทยอยไป สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยแล้วก็ ให้กับจังหวัดเชียงรายเราด้วยนะคะ ดีใจมากนะคะที่ร่วมกันจะได้พัฒนาทุนมนุษย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมีแผน หรือว่า นักเรียน มีแผนที่จะไปต่างประเทศในการทำครัว จะแนะนำที่นี่ได้ไหมคะ
แนะนำครับโรงเรียนครับ NACHAJAN นะฮะสอนดีครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี